ไปเนี่ยจะเป็นสาขาที่จะต้องมีการรับฝากถอนเงินนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี 21 สาขานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลักนะครับสำหรับสาขาลักษณะนี้เป็นสาขาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะเน้นการให้สินเชื่ออย่างเดียวนะครับซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเน้นก็คือเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจ นะครับเราจะไม่มีสินเชื่อรถยนต์นะครับหรือสินเชื่ออื่นๆนะครับที่ให้บริการในสาขาลักษณะนี้นะครับ
เหตุผลที่เราเปิดให้บริการสาขาในลักษณะนี้อะค่ะเพราะอะไร
ครับ ก็เหตุผลหลักก็คือว่าทางแบงก์เองเนี่ยต้องการที่จะขยายตลาดนะครับให้ลงถึงระดับชุมชน แต่นี้ถ้าเกิดเรามาในรูปแบบของ full branch เองเนี่ย มันจะต้องใช้เวลานะครับในการก่อสร้างและต้องใช้คนใช้เขาเรียกใช้ความพยายามมากกว่าการที่เปิดสาขาลักษณะนี้นะครับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเรื่องของการลงทุนเองถ้าเป็นสาขาที่ให้สินเชื่อแบบนี้เนี่ยเราก็ลงทุนอยู่ประมาณสักล้านกว่านะครับแต่ถ้าเป็นแบงก์เนี่ยเราต้องมี strong room มีระบบ security เยอะนะครับมีพนักงาน มากกว่านี้นะครับซึ่งลงทุนต่อสาขาก็ ประมาณ8 ล้านถึง10 ล้านทีเดียว เพราะนั้นจะเห็นว่าถ้าเรามาในลักษณะแบบนี้เองเนี่ยด้วยพื้นที่น้อยกว่านะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นของการเปิดที่มากกว่าเราก็จะขยายสาขา ที่ให้บริการสินเชื่อเนี่ยได้รวดเร็วนะครับ
ค่ะ
อันนี้นี่คือ
ที่จะให้บริการนะคะ
ครับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายก็จริงๆแล้วก็เป็นนักธุรกิจรายย่อยนะครับเป็นอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่มี สถานที่ประกอบการที่ชัดเจนนะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจห้องแถว นะครับหรือเป็นธุรกิจที่ใหญ่กว่านั้นนะครับที่ต้องการวงเงินที่เป็น10 ล้านนะครับก็สามารถมาขอบริการกับทางเราได้
เป้าหมายของสาขาภูเก็ตทั้งสองสาขานะคะได้วางเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างคะ
นะครับ ก็ตามแผนของเรามองไว้ที่เนื่องจากศักยภาพของภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็มองว่าเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยผมก็ตั้งมาก็เรียกสูงกว่ามาตรฐานของสาขาทั่วๆไปนะครับก็คิดว่าอยู่ที่ประมาณเดือนประมาณสัก 20-25 ล้านต่อสาขา นะครับ
ต่อเดือน
ต่อเดือนครับสองสาขาก็ประมาณสัก 40-50 ล้านนะครับ
กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่จะไปให้ถึงสาขาละ20 ล้านนี่เราได้มองกลุ่มไหนเป็นพิเศษยังไงคะ
จริงๆแล้วก็เป็นนักธุรกิจทั่วไปเลยครับเพราะว่าผมยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่า ธุรกิจของทางภูเก็ตเองเนี่ยก็จริงๆเท่าที่เราสำรวจตลาดดู ก็ เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องต่างๆใช่ไหมซึ่งโอเคช่วงนี้จะเป็นช่วง low นะครับแต่ว่า คือ low ของภูเก็ตมันไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมว่าถึงแม้เขา low แต่เขาก็ยังทำธุรกิจได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่า low แล้วปุ๊บก็คือไม่มีรายได้เข้ามา เพราะนั้นจริงๆก็เป็น